เอ่อสวัสดีนะครับผม ก็เช่นเคยครับ ก็คลิปนี้ก็ พามาดูไอ้เจ้าเครื่องดำนาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าเป็นแบบหกแถวนะครับหกแถวก็มีการ อ่าปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ก็ก็จะบอกถึงอ่ารายละเอียดตรงที่ เปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนมานะครับ <coughs> ก็มาดูนะครับตรงที่ อ่า เปลี่ยนไปจากตัวเดิมนะครับ ก็คือก็มีตัว อ่าเริ่มตรงตัวตัวเพลานะครับ เพลาขับตัวนี้ เพลาขับตรงแกนนี้นะครับ ก็คือ อ่าย่นระยะให้สั้นลงครับ เพื่อเพื่อลดน้ำหนักนะครับ เพราะไอ้เพลาตัวนี้มันเป็นเหล็ก เหล็กตันนะครับ ก็คือเหล็กเหล็กตันมันจะมีน้ำหนักเยอะหน่อย ก็ย่นระยะเพลาให้มันสั้นลงก็ก็ ลดน้ำหนักไปได้ก็นิดนึงนะครับ เอ่อแล้วก็มีตัว ตัวถาดนะครับ ตัวถาดรับก้านะครับ ตัวถาดรับก้าก็คือ อ่าเสริมแผ่น ก็คือใส่แผ่นให้มันยาวยาวลงมาสุดเอ่อตรงพื้นตรงตรงล่างๆเลยนะฮะ อ่าจุดประสงค์ก็เพื่อนะครับเพื่อให้ อ่า ไอ้ไอ้ก้าแผ่นก้าของเราอ่ะมันมันจะได้ อ่าปักดำไปจนหมดหรือไม่ก็เกือบหมดนะครับว่า อ่าแต่ก่อนมันจะมีมีแค่ถึงแค่ตรงเนี้ยนะฮะ ตอนนี้ก็เสริมเสริมลงมาอีกนะครับให้สุดเลย นะครับ <coughs> อ่าก็ยังก็ยังทำประกอบอยู่เรื่อยๆนะครับอ่าท่านใดที่สนใจก็ อ่าสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ ก็คือประกอบ ตามออเดอร์นะครับ ไม่มีสต็อกเลยนะครับ ก็คือทำทำคนเดียวนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ก็มีสั่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็ทำ อ่าทำไปเรื่อยๆ อ่าสำหรับนะครับ เดี๋ยวจะบอกอ่าวิธีการปรับนะครับ ปรับสำหรับไอ้เจ้าเครื่อง เครื่องดำนาตัวนี้นะครับ ก็มีมีปรับ ปรับตั้งได้นะครับ ปรับตั้งได้ก็สอง สองอย่างนะครับ ก็คือ อ่าให้หัวปักดำมันมันปักก้าได้เยอะนะครับ กับ เยอะกับน้อยนะครับ แล้วก็ปักให้อ่าปรับให้ลึกตื้นนะครับ ลึกตื้นได้ อ่าความ ความลึกนะครับของหัวปักนะครับ ผมก็จะปรับไว้คร่าวๆก็คือให้ มันจะ อ่าเลยพื้นลงมาสักประมาณสามเซนนะครับ ประมาณนี้ สามเซนนะครับ ไอตัวปรับลึกตื้นก็คือเราต้องปรับไอตัวน็อตตัวหลังเนี่ยนะ ไอตัวหลังเนี่ยก็คือคลายน็อตตัวบนนี่ออกนะครับ ก็ถ้ายกขึ้นยกขึ้นไอหัวปักดำตัวนี้มันก็จะกดลงนะครับ มันจะกดลง แล้วถ้ากดกดไอตัวนี้ลงหัวปักดำมันก็จะยกขึ้นนะครับ แล้วก็ไอตัว ปรับให้นะครับ ปรับให้อ่าได้ก้าเยอะก้าน้อยนะครับ อ่ะเราจะดูดูตรงนี้นะดูตรงหัวปักดำเนี่ยนะ มองมองไม่ค่อยชัดนะ ก็คือเราจะปรับตรงไอ้น็อตตัวนี้ มองไม่ชัดเลยครับ ก็คือถ้าปรับให้แหงนแหงนไอ้ตัวนี้แหงนขึ้นดีก็ ไอ้หัวปักมันก็จะเข้าไปลึกนะครับ มันก็จะได้ก้าเยอะนะฮะ อ่าแล้วถ้าถ้าปรับให้มันชันลงนะ ชันลงมันก็จะ มันก็จะไม่เข้าลึกนะมันก็จะได้ก้าน้อยนะครับ ก็ดูดูเล็งเอาตรงนี้ เล็งให้มันพอประมาณนะครับ ปรับก็คือมีน็อตนะฮะน็อตสองสองตัวสองฝั่งนะครับ เป็นเบอร์สิบสี่ มองไม่ชัดเลยครับมันมืด ก็ถ่ายถ่ายตอนเย็นๆเลยนะเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งทำเสร็จ มืดนิดนึง นะฮะ อ่าส่วน รายละเอียดในการ ปักดำหรือปัจจัย ปัจจัยต่างๆที่ที่จะทำให้ไอ้เครื่องตัวนี้มันทำงานได้ดีนะครับมันก็ นอกจากไอ้ ระบบกลไกของเครื่องแล้วนะครับ ก็มีองค์ประกอบอื่นนะครับ องค์ประกอบอื่นด้วยนะครับ เช่นไอ้ หนึ่งเลยก็คือ อ่า การเพาะกล้านะครับ การเพาะกล้าก็คือต้อง ต้องเน้น เน้นพิเศษนะครับ ก็คือให้มัน อ่า ความหนาของ ของดินนะครับ อย่างน้อยๆให้ได้สัก อ่า สองเซนหรือสองเซนครึ่งนะครับ นะครับ ความหนาแล้วก็ความถี่ ความถี่ของ ของต้นกล้าก็คือเอาแบบทีๆนะครับ เรียง เรียงเม็ดเลยนะครับ เอาเรียงเม็ดเลย เหมือน เหมือนของพวก อ่า อ่า พวกรถยี่ห้อ ยี่ห้อดังๆนะฮะ ที่ ที่ใช้กันนะฮะ ใน ในบ้านเราอ่ะ ก็คือดูตัวอย่างจากนั้นได้นะครับ ก็คือการเพาะกล้าเขาอ่ะ ก็คือเอาแบบ แบบนั้นเลยทีๆเลย ครับ เพื่อ เพื่อประสิทธิภาพในการปักนะครับ มันจะได้ มันจะได้ชัวร์ครับ เวลามันปัก ไอ้ปัก ถ้ากล้าห่างอ่ะ มันจะปักโดนมั่งไม่โดนมั่งนะครับ ก็คือต้องเอาทีๆ แล้วก็ความหนาของดินน่ะ ต้อง ต้องได้นะครับ ความหนา อ่า สักสองเซน สองเซนครึ่งนะครับ แล้วก็ อ่า พื้นที่นะครับ พื้นที่พวก อ่า พื้นที่ในการปักดำนะครับ น้ำต้องไม่เยอะนะครับ น้ำไม่เยอะนะครับ อ่า ถ้าน้ำเยอะมันก็ อ่า ต้นข้าวก็จะล้มนะครับ ล้มหรืออาจจะลอยขึ้นมานะครับ ถ้าน้ำเยอะก็คือปักดำก็น้ำน้อยๆ ก็คือน้ำก็เหมือน เหมือนพวกรถเขาดำอะครับ ก็เอาน้ำ น้ำเยอะก็เอาน้ำออกนะครับ ก็ปรับพื้นที่ให้ ให้เรียบๆนะครับ อ่า ก็คืออันนี้ก็คือเป็นปัจจัย ปัจจัยหลักๆเลยเพื่อที่ที่เครื่องมันจะทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนไอ้เวลาการทำงานนะครับของแบตนะครับ ของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะครับ อ่า มันจะ มันจะยาวนานเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็คิดอย่างนี้นะครับ ก็คือไอ้ ไอ้มอเตอร์ตัวเนี้ย มัน สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อ่า แบตลูกนี้มัน อ่า ผมใช้ ใช้ยี่ อ่า สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็คือถ้าจะใช้แอมป์สูงกว่านี้ก็ได้นะฮะ แต่ แต่มันจะหนักนะครับ มันจะลูกใหญ่ ไอ้ตัวนี้ผมใช้แค่ อ่า ยี่สิบ แอมป์ เป็น เป็นลูกเล็กนะครับ อ่า ระยะเวลาในการทำงานของมันนะครับ ก็คือเอา อ่า เอาวัตต์ตั้งแล้วก็เอาแอมป์หารนะครับ มันก็จะได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง อ่า ชั่วโมงหนึ่งก็คือคำนวณ ก็คือมัน มันคงคำนวณแบบโหลดเต็มที่ก็คือแบบเราเร่ง เร่งไวสุดนะครับ มัน มันจะได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ถ้าเราเร่งจริงอ่ะ ใน ในการปักดำนะครับ มัน มันจะไม่ได้เร่งเร็วนะครับ อ่า เราจะใช้เร่งแค่นิดเดียวนะครับ ก็ผมว่ามันน่าจะไปถึงชั่วโมง อ่า ชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับ ถ้าทำงานจริงนะครับ อ่าแล้วก็อ่าตัวพื้นที่นะครับพื้นที่ พื้นที่ที่วัดเป็นเป็นตารางเป็น อ่าว่าชั่วโมงหนึ่งมันจะได้กี่ไร่นะครับก็ ก็คำนวณเอาแบบ เอาแบบง่ายๆนะครับคำนวณคร่าวๆให้ดูก็คือ ไอ้เครื่องตัวนี้ก็คือเป็นหกแถวนะครับหัวปักดำ ระยะห่างมันอยู่ระหว่างแถวมันอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับมัน หกหัวมันก็กว้างอยู่ประมาณ อ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ อ่าอย่างสมมุติว่า นะครับหนึ่ง หนึ่งนาทีนะครับเราเดินได้สักอ่า สี่สิบเมตร นะครับจะเดินได้สี่สิบเมตรหนึ่งนาที แล้วก็มาคำนวณเป็นเป็นตารางนะครับ อ่าก็ สี่สิบเมตร หัวปักดำกว้าง หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะครับคำนวณก็เกือบเกือบห้าสิบตารางนะครับ อ่านาทีหนึ่งนะครับห้าอ่าเกือบเกือบสี่สิบถึงห้าสิบตารางเมตรนะครับ อ่าถ้าเรา ทำงานหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงก็ เอาหกสิบนาทีนะครับ มาคูณที่ห้าสิบตารางนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน ตารางเมตรก็ ก็ เกือบเกือบนะครับเกือบ เกือบเกือบสองไร่นะครับ อ่าก็คืออันนี้ก็คือคำคำนวณคร่าวๆนะครับคำนวณคร่าวๆเผื่อคนเดินเร็วก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับก็มันก็จะมีไอ้ ไอ้เสียเวลาเรื่องการ อ่าเปลี่ยนพวกอ่า ก้าก็ประมาณนี้นะครับก็ก็คง ก็คงไม่หนีกันมากนะครับ ส่วน <coughs> อ๋ออีกอีกอย่างนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผม ผมจะกลับทางไอ้ตัวไอ้ตัวตัวดัดตัวตะกีตัวหลังให้มันคว่ำลง นะครับ เพื่อไม่ให้มันเป๋นะครับเวลาเจอโคลนลื่นๆนะครับ อ่าก็เอาเอาปีกที่ที่พับคว่ำลงนะครับ อ่าเพื่อเพื่อจะไม่ให้มันเป๋เวลาเราลากลากไปนะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวก็มาวอร์มวอร์มเครื่องกันสักหน่อยนะ ไอ้เครื่องนี้ก็รอจัดส่งนะครับประกอบเพิ่งเสร็จ ในเวลาเราเราปักดำจริงอ่ะเราจะ อ่าใช้รอบแค่ประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าแบบโหลดโหลดเต็มที่เร็วๆนะครับ อันนี้อันนี้ยังไม่เร็วสุดนะครับ ก็คือถ้าถ้าโหลดเต็มที่มันจะเร็วมากนะครับ แล้วก็ใช้ใช้รอบน่าจะประมาณนี้แหละเวลาดำ อ่าสนใจก็ พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ เบอร์โทรศูนย์เก้าหก เก้าแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนะครับเบอร์เบอร์ช่างพงเองนะครับก็โทรโทรสอบถามกันได้นะครับ หรือ ถามเข้ามาในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นพวกเพจ Facebook ไว้ให้นะครับก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ ถ้าเป็นไลน์ไลน์ก็เบอร์นะครับเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าหก เก้าแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนะครับก็เพิ่มเพิ่มเพื่อนแล้วก็ แชทมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง ช่างพงนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นงานพวกเครื่องเครื่องดำนานะครับเป็นหลักนะครับงานอื่นก็ทำนะครับแต่แต่ไม่ได้ค่อยได้ได้ ถ่ายทำแล้วก็ อัพวิดีโอนะครับก็คือจะทำ ทำเครื่องดำนานะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมี โปรเจกต์อีกนะครับอีกก็คือ อาจะขยับไอจากเจ้าเครื่องตัวนี้ครับเป็นเป็นแบบมีล้อนะครับ อ่ามีล้อแล้วก็ใช้เครื่องยนต์นะครับ นะก็จะเป็นรุ่นรุ่นต่อไปก็ก็คิดคิดไว้แล้วนะครับก็ก็จะลองลองทำดูเร็วๆนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็จะอัพอัปเดตให้ให้ดูในในช่อง YouTube นะครับอ่าก็อ่า กดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ